เสน สินรินทร์ สเตชัน 1 เดือนหลังพรรษาชวนกันมาร่วมจัดงานกฐินเพื่อสืบสานประเพณีการทำบุญ ลุงพลป้าแต๋นและยูทูบเบอร์พร้อมด้วย FC ทั่วโลก ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธา ร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคี 9 วัด กำหนดการทอดกฐินวัดแห่งที่ 1 ในวันศุกร์ที่ 3 พฤศจิกายน 2566 ณ วัดดอนสวรรค์ บ้านจำปาดง จังหวัดสกลนคร วัดแห่งที่ 2 ในวันอาทิตย์ที่ 5 พฤศจิกายน 2566 ณ วัดด่านม่วงคำ อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร วัดแห่งที่ 3 ในวันพุธที่ 8 พฤศจิกายน 2566 ณ วัดป่าห้วยบง บ้านสรศรี จังหวัดสกลนคร วัดแห่งที่ 4 ในวันศุกร์ที่ 10 พฤศจิกายน 2566 ณ วัดโพนสว่าง อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ วัดแห่งที่ 5 ในวันศุกร์ที่ 17 พฤศจิกายน 2566 ณ วัดโคกสมอ อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก วัดแห่งที่ 6 ในวันเสาร์ที่ 18 พฤศจิกายน 2566 ณ วัดเทวาพิทักษ์สะแห้ง อำเภอลานกระบือ จังหวัดกำแพงเพชร วัดแห่งที่ 7 ในวันอังคารที่ 21 พฤศจิกายน 2566 ณ วัดศรีสำราญ ตำบลกุดเรือคำ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร ในวันวัดแห่งที่ 8 ในวันพุธที่ 23 พฤศจิกายน 2566 ณ วัดศรีไคร อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญ วัดแห่งที่ 9 ในวันอาทิตย์ที่ 26 พฤศจิกายน 2566 ณ วัดกุดเรือคำ ตำบลกุดเรือคำ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร ขอพลังอานุภาพแห่งบุญกุศลที่ท่านได้ร่วมทำบุญในครั้งนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก บุญบารมีขององค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราช และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ จงดลบันดาลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ ไร้โรคาพยาธิ พบความรัก ความก้าวหน้าในชีวิตหน้าที่การงานตลอดไป 1 เดือนหลังพรรษาชวนกันมาร่วมจัดงานกฐินเพื่อสืบสานประเพณีการทำบุญ ลุงพลป้าแต๋นและยูทูบเบอร์พร้อมด้วย FC ทั่วโลก ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคี 9 วัด กำหนดการทอดกฐินสามัคคี วัดแห่งที่ 1 ในวันศุกร์ที่ 3 พฤศจิกายน 2566 ณ วัดดอนสวรรค์ บ้านจำปาดง จังหวัดสกลนคร วัดแห่งที่ 2 ในวันอาทิตย์ที่ 5 พฤศจิกายน 2566 ณ วัดด่านม่วงคำ อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร วัดแห่งที่ 3 ในวันพุธที่ 8 พฤศจิกายน 2566 ณ วัดป่าห้วยบง บ้านโสรศรี จังหวัดสกลนคร วัดแห่งที่ 4 ในวันศุกร์ที่ 10 พฤศจิกายน 2566 ณ วัดโพนสว่าง อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ วัดแห่งที่ 5 ในวันศุกร์ที่ 17 พฤศจิกายน 2566 ณ วัดโคกสมอ อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก วัดแห่งที่ 6 ในวันเสาร์ที่ 18 พฤศจิกายน 2566 ณ วัดเทวาพิทักษ์ อำเภอลานกระบือ จังหวัดกำแพงเพชร วัดแห่งที่ 7 ในวันอังคารที่ 21 พฤศจิกายน 2566 ณ วัดศรีสำราญ ตำบลกุดเรือคำ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร วัดแห่งที่ 8 ในวันพุธที่ 23 พฤศจิกายน 2566 ณ วัดศรีไกร อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญ วัดแห่งที่ 9 วันอาทิตย์ที่ 26 พฤศจิกายน 2566 ณ วัดกุดเรือคำ ตำบลกุดเรือคำ จังหวัดสกลนคร ขอพลังอานุภาพแห่งบุญกุศล ที่ทุกท่านได้ร่วมทำบุญในครั้งนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก บุญบารมีขององค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราช และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ จงดลบันดาลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ ไร้โรคาพยาธิ พบความรักความก้าวหน้าในชีวิต หน้าที่การงานตลอดไปด้วยเทอญ 1 เดือนหลังพรรษาชวนกันมาร่วมจัดงาน กฐินเพื่อสืบสานประเพณีการทำบุญ ลุงพลป้าแตนและยูทูบเบอร์พร้อมด้วย FC ทั่วโลก ขอเชิญพุทธศาสนิกชน ผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคี 9 วัด กำหนดการทอดกฐินสามัคคี วัดแห่งที่ 1 ในวันศุกร์ที่ 3 พฤศจิกายน 2566 ณ วัดดอนสวรรค์ บ้านจำปาดง จังหวัดสกลนคร วัดแห่งที่ 2 ในวันอาทิตย์ที่ 5 พฤศจิกายน 2566 ณ วัดด่านม่วงคำ อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร วัดแห่งที่ 3 ในวันพุธที่ 8 พฤศจิกายน 2566 ณ วัดป่าห้วยบง บ้านสรศรี จังหวัดสกลนคร วัดแห่งที่ 4 ในวันศุกร์ที่ 10 พฤศจิกายน 2566 ณ วัดโพนสว่าง อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ วัดแห่งที่ 5 ในวันศุกร์ที่ 17 พฤศจิกายน 2566 ณ วัดโคกสมอ อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก วัดแห่งที่ 6 ในวันเสาร์ที่ 18 พฤศจิกายน 2566 ณ วัดเทวาพิทักษ์ อำเภอลานกระบือ จังหวัดกำแพงเพชร วัดแห่งที่ 7 ในวันอังคารที่ 21 พฤศจิกายน 2566 ณ วัดศรีสำราญ ตำบลกุดเรือคำ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร วัดแห่งที่ 8 ในวันพุธที่ 23 พฤศจิกายน 2566 ณ วัดศรีไคร อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญ วัดแห่งที่ 9 วันอาทิตย์ที่ 26 พฤศจิกายน 2566 ณ วัดกุดเรือคำ ตำบลกุดเรือคำ จังหวัดสกลนคร ขอพลังอานุภาพแห่งบุญกุศล ที่ทุกท่านได้ร่วมทำบุญในครั้งนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก บุญบารมีขององค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราช และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ จงดลบันดาลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ ไร้โรคาพยาธิ พบความรักความก้าวหน้าในชีวิต หน้าที่การงานตลอดไปด้วยเทอญ
เสน สินรินทร์ สเตชัน